บทอาขยาน สักวา
สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมาน ที่หวานหอม กลิ่นประทีปเปรียบดวง พวงพยอม อาจจะน้อม จิตน้อม ด้วยลมลม แม้นล้อลามยามหยาบ ไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชร ต้องเข็ดขม ผู้ดีไพร่ ไม่ประกอบ ชอบอารมณ์ ใครฟังลมเหมือนหน้า ระอาเอ่ย